ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 813 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ร่วมกันศึกษาพระสัทธรรม เรื่องรูปนะคะ รูปคืออะไรก็คือกลุ่มของมหาภูตรูป4ที่มีอุปาทายรูปอีก24รูปประกอบกัน ในสัตว์ทั้งหลายนั้น แต่ละเพศก็มีแค่27นะคะ เพราะสัตว์นั้นส่วนใหญ่แล้วก็มีแยกเพศกันนะคะ เพศหญิงก็มีอิตถีภาวะรูป เพศชายก็มีปุริสภาวะรูปค่ะ และขณะนี้เราก็ศึกษามาถึงกลาปรูปนะคะ ซึ่งเป็นนัยยะที่4 อันแบ่งออกได้เป็นกลาปของรูปที่เกิดจากกรรม จิต อุตุ และก็อาหาร แต่กลาปรูปเหล่านี้นั้น ถึงแม้จะมีความวิจิตรอย่างไร มีความละเอียดมากอย่างไร ซึ่งนักวิทยาศาสตร์นั้นไม่สามารถที่จะหยั่งลงมาได้นะคะ อันประกอบด้วยองค์4ประการคือ 1 เกิดพร้อมกัน 2 ดับพร้อมกัน 3 มีที่อาศัยพร้อมกัน 4 ต้องเป็นที่รวมแห่งองค์ทั้ง3นี้ด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าลักษณะของรูปกลาปนั้นเป็นไปในทำนองเดียวกันกับจิตและก็เจตสิกใช่ไหมคะ ซึ่งต้องมีการเกิดพร้อมดับพร้อม มีวัตถุที่อาศัยเดียวกัน และมีอารมณ์เดียวกัน แต่รูปนั้นไม่ได้รู้อารมณ์ รูปกลาปนั้นแม้จะมีขนาดเล็กมากเพียงไรก็ตามนะคะ แต่ก็ยังเป็นบัญญัติอยู่ค่ะ ในลักษณะของการเจริญวิปัสสนานั้น จะต้องรู้ลักษณะของปรมัตถธรรม นั้นก็คือต้องหยั่งลงไปถึงลักษณะธรรมะของรูปแต่ละอย่าง อันประกอบด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม เป็นต้น รูปกลาปนี้มีอยู่ 21 กลาป เกิดจากกรรม จิต อุตุ และก็อาหารเป็นสมุฏฐาน มีจำนวน 9 6 4 และ 2 นะคะ ส่วนปริเฉทรูปและลักษณะรูปนั้นไม่เป็นองค์แห่งกลาป เนื่องจากปริเฉทรูปนี้เป็นรูปที่กำหนดขอบเขตระหว่างรูปกลาปต่อรูปกลาป เป็นแต่เพียงส่วนขั้นของรูปกลาป ดังนั้นจึงไม่นับเป็นองค์ของกลาปนะคะ ส่วนลักษณะรูปสี่นั้นก็เป็นเพียงรูปอันเป็นเครื่องหมายของรูปกลาปเท่านั้น จึงไม่นับเป็นองค์ของกลาปเช่นเดียวกันค่ะ เราก็มาศึกษาต่อนะคะ กัมมชกลาป ซึ่งมีอยู่9 มีอะไรบ้าง 1. จักขุทัศกกลาป ทัศกะแปลว่าอะไร ก็คงตอบได้แล้วนะคะ ศึกษากันมาบ่อยมาก แปลว่า10 จักขุทัศกกลาป จึงมีรูปอยู่ด้วยกัน10รูปใน1กลาปใช่ไหมคะ ตอบได้แล้วยังคะว่ามีอะไรบ้าง เราศึกษากันมาบ่อยมากนะคะ ก็คืออวินิโพครูป8 ชีวิตรูป1 จักขุปสาทรูปอีก1 รวมเป็น10รูปค่ะ ในจักขุทัศกกลาปนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นรูปที่เกิดจากกรรม รูปใดที่เกิดจากกรรมต้องมีอะไรคะ ชีวิตรูปหนึ่งเสมอ เมื่อจำอย่างนี้ได้ ต่อไปก็ตอบได้ทุกหัวข้อแล้วนะคะ คือข้อ2โสตทัสกกลาปก็ตอบตามได้แล้วนะคะ คือมีอวินิโพครูป8ชีวิตรูป1โสตปสาทรูปอีก1รวมเป็น10รูป 3 คานะทัสกกลาปมีอะไรบ้าง ตอบอย่างรวดเร็วในใจก็ตอบได้แล้วคืออวินิโพครูป8ชีวิตรูป1คานะปสาทรูปอีก1รวมเป็น10ซึ่งก็อยู่ในโพรงของจมูกนะคะ 4 ชิวหาทัศกกลาปก็มีอวินิโพครูป8ชีวิตรูป1ชิวหาปสาทรูปอีก1อยู่ที่บริเวณปลายลิ้นกลางลิ้นและก็โคนลิ้นซึ่งรับรสที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไปค่ะ 5. กายทัศกกลาปก็มีอวินิโพครูป8ชีวิตรูป1และก็กายปสาทรูปอีก1รวมเป็น10นี้คือปสาทรูป5เป็นรูปกลาปใสสามารถรับกระทบอารมณ์เหมาะแก่ตนค่ะ นั่นก็คือจักขุทัศกกลาปใสพอที่จะรับวรรณรูปหรือสี โสตทัศกกลาปใสเพื่อรับกระทบเสียงใช่ไหมคะคานะทัศกกลาปใสเพื่อรับกระทบกลิ่นชิวหาทัศกกลาปก็รับกระทบรส กายทัศกกลาปก็รับกระทบลักษณะของธาตุดินไฟและก็ธาตุลมคือเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวนั่นเองนะคะ ส่วนข้อ6คืออิทธิภาวะทัศกกลาปมีอวินิโพครูป8มีชีวิตรูปอีก1อิทธิภาวะรูปอีก1รวมเป็น10อยู่ในส่วนแห่งกายของรูปที่เกิดจากกรรมทั้งหมดในทุกส่วนนะคะตั้งแต่โคนผมมาจรดปลายเท้าส่วนใดที่เกิดจากกรรมของเพศหญิงนั้นก็จะมีอิทธิภาวะทัศกกลาปอยู่ในส่วนนั้นๆด้วย7ปุริสภาวะทัศกกลาปมีอวินิโพครูป8ชีวิตรูป1ปุริสภาวะรูป1รวมเป็น10รูปก็ในส่วนแห่งกายของเพศชายนะคะไม่ว่าจะที่โคนผมโคนเล็บไปจนถึงอวัยวะที่เกิดจากกรรมในทุกที่ค่ะ ข้อที่8 หทัยทัสกกลาป ก็มีอวินิโพครูป8ชีวิตรูป1หทัยรูป1รวมเป็น10รูปเป็นที่เกิดของจิตมากที่สุดใช่ไหมคะหทัยกลาปหรือหทัยรูปนั่นเองค่ะข้อ9ชีวิตนวกกลาปมีอวินิโพครูป8ชีวิตรูป1รวมเป็น9รูป ซึ่งชีวิตนวกกลาปนั้นจะดูแลรูปที่เกิดจากกรรมค่ะอวินิโพครูป8นั้นเป็นรูปที่ไม่สามารถแยกจากกันได้ประกอบด้วยรูป8รูปอันได้แก่อะไรสาธยายได้หมดแล้วนะคะปฐวีอาโปเตโช วายโยวันนะคันธะรสะโอชาอวินิโพครูปนี้เมื่อกล่าวตามในแห่งรูปกลาปแล้วมีชื่อว่าอัฏฐกกลาปหรือสุทธัตถกกลาปนะคะรูปที่เกิดจากกรรม ก็ตอบได้แล้วนะคะตอนนี้มีอยู่9รูปปสาทรูป5ภาวะรูป2หทัยรูป1และก็ชีวิตรูปอีก1ชีวิตรูปนั้นเป็นตัวที่มีแค่9รูปใน1กลุ่มนะคะเพราะมีแค่อวินิโพครูป8แล้วก็ชีวิตรูปอีก1ค่ะกัมมชกลาปกับกัมมชรูปกัมมชรูปเป็นรูปที่เกิดจากกรรมมีจำนวน18รูปรายละเอียดได้กล่าวไปแล้วในกัมมสมุฏฐานิกรูปนะคะส่วนกัมมชรูปกลาปหรือกัมมชกลาปเป็นกลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมมีจำนวนรูปเพียง17รูปเท่านั้นคือกัมมชรูป18นั่นล่ะหักด้วยปริเฉทรูปอีก1ซึ่งไม่ใช่องค์ของกลาปออกเสียคงเหลือ17รูปรูป17รูปนี้แหละคือทั้งกัมมชรูปและกัมมชกลาปเกิดมีขึ้นได้เฉพาะวัตถุที่มีวิญญาณคือสิ่งที่มีชีวิตเท่านั้นส่วนวัตถุที่ไม่มีวิญญาณคือสิ่งที่ไม่มีชีวิตนั้นไม่มีกัมมชรูปหรือกัมมชกลาป ซึ่งในสิ่งนี้นะคะไม่เรียกสิ่งมีชีวิตเหมือนที่นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกนะคะเช่นนักวิทยาศาสตร์เรียกต้นไม้ว่ามีชีวิตแต่ในทางพุทธศาสนานั้นถือว่าไม่มีวิญญาณเป็นแต่อุตุชรูปเท่านั้นค่ะไม่มีรูปที่เกิดจากกรรมใดๆในต้นไม้ใบหญ้าทั้งหลายนะคะนั้นก็คือมีในน้องหมาน้องแมวมนุษย์เทวดา พรหมเหล่านี้ค่ะจึงมีรูปที่เกิดจากกรรมที่เรียกว่ากัมมชกลาปหรือกัมมชรูปซึ่งแตกต่างกันออกไปค่ะ ในพรหมก็ไม่ได้มีทั้งหมดเหล่านี้นะคะ ฐานคือที่ตั้งของกัมมชกลาปในร่างกายของมนุษย์ แบ่งออกเป็น3ส่วนในแต่ละส่วนของร่างกายมีกัมมชกลาปเกิดได้ดังนี้ กไก่อุปริมากายคือกายส่วนบนนับตั้งแต่ลูกกระเดือกขึ้นไปมีกัมมชกลาปตั้งอยู่ถึง7กลาปอันได้แก่จักขุทัสกกลาปโสตทัสกกลาปคานะทัสกกลาปชิวหาทัสกกลาปกายะทัสกกลาปภาวะทัสกกลาปและก็สุดท้ายคือชีวิตนวกกลาปซึ่งมีอยู่ทั้งหมด7กลาปค่ะในอุปริมกายหรือกายส่วนบนคือสรุปสิคะ คือปสาทรูป5ใช่ไหมคะภาวะรูปแล้วก็ชีวิตนวกกลาปเนื่องจากเป็นรูปที่เกิดจากกรรมค่ะ ขอไข่มัชฌิมกายกายส่วนล่างนับตั้งแต่ลูกกระเดือกลงมาจนถึงสะดือมีกัมมชกลาปตั้งอยู่4ได้แก่ 1. หัตถยทัสกกลาป 2. กายทัสกกลาป 3. ภาวะทัสกกลาป 4. ชีวิตนวกกลาป นวกะแปลว่า9นะคะทัสกะแปลว่า10ย้ำอีกครั้งหนึ่ง คอควายเหตุทิมกายคือกายส่วนต่ำนับตั้งแต่สะดือลงไปมีกัมมชกลาปตั้งอยู่3กลาปได้แก่ 1. กายทัสกกลาป 2. ภาวะทัสกกลาป 3. ชีวิตนวกกลาป ดังนี้จะเห็นได้ว่ากายทัสกกลาป1ภาวะทัสกกลาป1ชีวิตนวกกลาปอีก1รวม3กลาปนี้มีฐานที่ตั้งอยู่ในร่างกายมนุษย์ทั้ง3ส่วนคือมีอยู่ตลอดทั้งตัวมีอยู่ทั่วทั้งตัวจึงได้ชื่อว่าเป็นสัพพฐานิกะกลาปมีความหมายว่าเป็นกลาปที่มีฐานที่ตั้งอยู่ทั่วไป ก็คงจะสังเกตนะคะเวลาเราเห็นด้วยจักขุวิญญาณที่บริเวณจักขุประสาท ถ้าโดนแสงจ้าจะเจ็บตาใช่ไหมคะเพราะบริเวณนั้นมีกายประสาทรูปอยู่ด้วยค่ะจึงทำให้เกิดการเจ็บ กายประสาทนั้นจึงอยู่ในบริเวณนั้นด้วยรวมทั้งอะไรตอบได้แล้วนะคะภาวะรูปค่ะและที่แน่ๆต้องมีอีกก็คือชีวิตนวกกลาปเพราะตัวนี้จะต้องดูแลรูปที่เกิดจากกรรมเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในบริเวณตามีอย่างนี้แล้วบริเวณหูล่ะในโสตประสาทต้องมีกลาปรูปอะไรอยู่อีกก็ต้องตอบว่ามีกายทัศกกลาปมีภาวะทัศกกลาปและมีชีวิตนวกกลาปซึ่งในส่วนแห่งรูปที่เกิดจากกรรมทุกรูปจะต้องมีรูปอีก3รูปนี้มีอยู่บริเวณนั้นเสมอค่ะ สังเกตได้เลยว่าเวลาเราได้ยินเสียงดังมากๆเนี่ยเราจะรู้สึกเจ็บแก้วหูได้เพราะฉะนั้นในส่วนแห่งการรับกระทบมีประสาทรูปทั้งห้านั้นจะต้องมีกายทัศกกลาปภาวะทัศกกลาปชีวิตนวกกลาปอยู่ในที่เหล่านั้นด้วยทุกรูปค่ะเป็นกลาปรูปที่แยกอยู่ก็จริงแต่ไปอยู่ในส่วนของอวัยวะเหล่านั้นนะคะว่ากลาปรูปที่เป็นประสาทรูปห้านั้นไม่ใช่มีอย่างละหนึ่งนะคะมีประสาทรูปของตนมากมายมีกายประสาทอีกมากมีภาวะรูปอีกมากมีชีวิตนวกะอีกมากซึ่งจะอยู่ในส่วนของประสาทรูปเหล่านั้นนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นกลาปรูปที่ต่างกันออกไปแต่ก็ไปร่วมอยู่ในที่เหล่านั้นร่วมกันค่ะแล้วก็ทำหน้าที่แยกกันตามกิจของตนกายประสาทก็ทำหน้าที่รับเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวนั่นละค่ะภาวะรูปก็แสดงอำนาจของตนว่าเป็นเพศใดเพศหนึ่งส่วนชีวิตนวกกลาปนั้นมีหน้าที่ดูแลรูปที่เกิดจากกรรมทั้งหลายค่ะส่วนกลาปนอกนั้นอีก5กลาปอันได้แก่จักขุทัศกกลาปโสตทัศกกลาปคานะทัศกกลาปชิวหาทัศกกลาปหัตถยะทัศกกลาป มีฐานที่ตั้งอยู่เป็นบางแห่งบางส่วนโดยเฉพาะจึงมีชื่อว่าประเทศกลาปมีความหมายว่าเป็นกลาปที่มีประเทศที่ตั้งอยู่โดยเฉพาะเป็นส่วนเป็นสัตว์ของตนสังเกตนะคะไม่มีคำว่ากายทัศกกลาปเพราะว่ากายทัศกกลาปนั้นมีอยู่ทั่วกายเว้นเหนือโคนผมโคนขนและโคนเล็บค่ะ นอกนั้นจะมีอยู่ทั่วกาย เห็นแล้วยังคะว่าความวิจิตรแห่งรูปธรรมทั้งหลายเหล่านี้นั้น อาศัยสัพพัญญุตญาณเท่านั้นจึงจะรู้ได้ เราผู้มีบุญจึงได้มีโอกาสศึกษาและจะน้อมไปเพื่อปฏิบัติ เพื่อให้รู้ชัดว่ารูปธรรมเหล่านี้เกิดด้วยเหตุปัจจัย และก็มีความแปรปรวน ไม่ควรที่จะเข้าไปยึดมั่น และเข้าไปเห็นผิดว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาตัวตนของเรา ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบัน ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ